สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราคะที่ผ่านมาสาวกปลาแซลมอนร้อนๆหนาวๆอยู่เหมือนกันนะคะว่าแซลมอนจะกลายเป็นพาหะนำโรคหรือเปล่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะที่กรุงปักกิ่งมีการตรวจพบเชื้อไวรัสที่เขียงซึ่งใช้แล่ปลาแซลมอนที่นำเข้าจากต่างประเทศและพบว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยอ้าวไปกันใหญ่แล้วค่ะทีนี้จะทำอย่างไรดีเอ๊ะแซลมอนเป็นพาหะหรือเปล่าหรือมาจากเขียงหรือมาจากพ่อค้าแม่ค้าเอาเป็นว่ากรมควบคุมโรคเขาออกมาพูดเรื่องนี้แล้วนะคะแต่เดี๋ยวมาบอกค่ะตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และเชียงรายภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีและหนองคายภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์กาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีและระยองทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตลอดช่วงและฝนตกหนักบางแห่งค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมคะสาวกปลาแซลมอนฟังทางนี้เลยค่ะหลายคนวิตกกังวลเลยแซลมอนจะเป็นพาหะนำโรคหรือเปล่าล่าสุดกรมควบคุมโรคออกมาบอกว่าในตัวปลาแซลมอนไม่น่าจะมีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะการติดเชื้อนี้น่าจะเกิดจากการปนเปื้อนที่บริเวณหน้าเขียงมากกว่าแนะนำให้ทานแบบสุกจะปลอดภัยที่สุดค่ะเดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยถ้าคุณจะเลือกซื้อแซลมอนจะทำอย่างไรให้ปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะข้อแรกเลยค่ะเลือกรับประทานแซลมอนจากผู้ผลิตหรือร้านที่มั่นใจคุณภาพเชื่อถือได้หรือเป็นแซลมอนเกรดสำหรับรับประทานแบบซาซิมิได้เท่านั้นค่ะคือทานแบบดิบได้นั่นแหละค่ะแซลมอนจะได้รับการกำจัดพยาธิและเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆด้วยการแช่แข็งที่อุณหภูมิต่ำกว่าลบสามสิบห้าองศาเซลเซียสอย่างน้อยสิบห้าชั่วโมงค่ะถัดมาแซลมอนชนิดแล่เป็นชิ้นๆแล้วควรบรรจุอยู่ในภาชนะที่ปิดเรียบร้อยอย่างเช่นถาดที่มีแผ่นฟิล์มพลาสติกหุ้มมิดชิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆค่ะถัดมาแซลมอนแบบซื้อกลับบ้านขณะวางจำหน่ายและควรเก็บรักษาในอุณหภูมิที่แช่เย็นอยู่ตลอดอายุการจำหน่ายเพื่อควบคุมการเพิ่มปริมาณของเชื้อแบคทีเรียและเนื่องจากเป็นอาหารที่เน่าเสียง่ายค่ะฉะนั้นซื้อไปแล้วก็รับประทานให้หมดภายในวันที่ซื้อนะคะนี่แหละค่ะการเลือกซื้อรับประทานอาหารต่างๆเนี่ยจะต้องใส่ใจแล้วก็ระมัดระวังหน่อยนะคะเดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะแต่พักกันสักครู่ติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ